สวัสดีค่ะพี่น้อง บักส้มโอเพื่อนเอามาฝาก เขาไปยามลูกอยู่นครนายกเขามาฝากเนี่ย เดี๋ยวสิพากิน พากับพาบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย เอามีดคือบ่คมแท้ โอ้ย มีดบ่คมตัวเนี่ยเดี๋ยว เปลี่ยนมีดใหม่ก่อน มา เอามีดใหม่ด้วยวะเนี่ย มากินบักส้มโอกันค่ะ อือหือเนื้อแดงดีจังเลย อืมของฝากจากนครนายกนะคะเนี่ย ยายโนก็มาฝาก เพื่อนเอามาฝาก เพื่อนเอามาฝากเขาพยายามลูกเขา อึ๊บ อืม มาพี่น้อง กินหมึกส้มโอน้ำกันค่ะ มาค่ะ กินส้มโอด้วยกัน โอ๊ยโอ๊ย <laughs> อืม เป็นตาหวานแต่พี่น้อง กาแฟบ่ทันกิน กินส้มโอล้างปากก่อน ปอกว่าเป็นพี่น้อง อืม หวานมาก ส้มโอพันธุ์ยังบูสีชมพู ขอบคุณในหลายๆเด้อเพื่อน เขามาให้ตั้งหลายมือแล้ว หัวกระปอก ปอกว่าเป็นหรอกพี่น้อง อืม บักส้มโอกับบักนัดเนี่ยไม่เอาสิบอกว่าเป็นเลย ขนาดเบิ่งใน YouTube สันเบิ่งเป็นสิบรอบ เบิ่งปานใดก็ปอกบ่เป็นพี่น้อง อืม อือหืออร่อย เอาแค่รู้ว่ามันหวานก็พอ อยากกินดีต้องกินแบบ ซื้อที่เขาปอกแล้วอ่ะ <laughs> นั่นแหละได้กินงามแน่นอน บักส้มโอบักมี่บักนัดเนี่ยบ่ได้กินดอกฝีมือแมว ปอกเป็น นะพี่น้อง อือฮึ กินเลยจังไปล้างมือเถอะเดียว อืม ตื่นมากาแฟพอนกินปอกส้มโอกินก่อนแต่เช้าพุ่นเด้เนี่ย เบิ่งอากาศโลด คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง อืม หวานมาก <laughs> เอาจักสามนาทีก่อน อือหือ มานั่งหน้าบ้าน ถ้าพ่อใหญ่ถ้ำมาขายของ นั่งถ่าพ่อใหญ่ถ้ำ รถตุงตาง <laughs> นั่นเว้าแล้วก็มาแล้ว เสียงบีบแตรแป๊บๆมา